ชมกันครับมื้อนี้แมงลิ้นหมากับเหยื่อปลอมครับแต่ว่าสิเน้นแมงลิ้นหมานะครับเหลือขวดสุดท้ายแล้วนะ โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ตัวใหญ่ก็ครับ สวัสดีครับผม อยู่กินอินดี้ครับ นะครับผม มื้อนี้ผมกับพามาตีปลานะครับ บ้านสร้างปลาจีนคือเก่านะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เฮามา สองเงียนะครับผม เงีย สดแมงลิ้นหมานะครับ กับ เหยื่อปลอมนะครับผม แมงลิ้นหมาเฮาเหลือขวดนึงครับ นี่ครับผมแมงลิ้นหมาเหลือขวดนึงนะครับเดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮาลุยเต็มที่นะครับสำหรับแมงลิ้นหมา สิหมานบ่หมาน ถามมาลุ้นมาชมกันครับมื้อนี้แมงลิ้นหมากับเหยื่อปลอมครับแต่ว่าสิเน้นแมงลิ้นหมานะครับเหลือขวดสุดท้ายแล้วนะครับที่สั่งมา400เที่ยวนั้นนะครับ อันนี้คือขวดสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ที่นี้ก็ถ้าเกิดว่านี่ก็ต้องสั่งใหม่แหละครับเฮาก็สิ หลังจากหยุดยาวเฮาก็เหลือเวลาอีกคือแค่2มื้อนะครับพอดีเหลือขวดเดียวครับ เที่ยวหน้าถ้าเกิดว่าเฮาสิ วันหยุดหน้าถ้าเกิดว่าเฮาสิไปไหมเฮาก็จังสั่งใหม่ครับแต่ว่าขวดนี้ขวดสุดท้ายแล้วครับ แต่ว่าป่านี้ได้ สั่งมา400เนี่ยป่าน่าจะได้ <laughs> โอ้ป่าน่าจะได้เป็น100โลแล้วนะครับสำหรับ เงี้ยงแมงลิ้นหมานี่นะครับคุ้มแล้วนะครับ100โลนี่คือปลาช่อนนะครับปลาช่อนอย่างเดียวนะครับ100โลนี่น่าจะเกินแล้วนะครับ มื้อนี้เฮากับขวดสุดท้ายสิหมานบ่หมานถามมาลุ้นมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ กับเหยื่อปลอมครับปืนเก่ามานะครับแต่บ่รู้สิได้ยิงอยู่บ่ <laughs> ปืนเก่ามานํครับ ไปกันครับกำลังสว่างแล้วโอเคครับผม กันแล้วครับ ลากสายไปแล้ว ยังอยู่ครับวันละกี่คนเนาะ โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สมัย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่เราได้ตัวใหญ่นะครับ อุ้ยเกือบหลุด เรียบร้อยครับ เหยื่อแมงลิ้นหมานะครับ อ๋อ อุ้ยล่ะมันติดดวงหน่อยไหมครับติดดวงหน่อยเนาะ เวทดวงยังไงเขาก็เปิดนะครับนะ พอดีติดดวงน้อยๆนะครับเนาะอ๋อยังวะ <laughs> โอ้หมานครับเกือบไม่ได้นะครับติดนิดเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับผม โอ้ใส่สวยนะครับตัวใหญ่เลยล่ะ เก็บไปขีด โอเคครับ กัดอีกแล้วครับตัวนี้กันครับ วัดเลยนะครับ เรียบร้อยครับอู้ลุดลุดลุด อู้ เรียบร้อยครับ อู้ตัวใหญ่กันครับ โอ้โห สองตัวมองเดียวกันครับโอ้โห กัดมันกัดบ่เล่าใจนะครับเวลาเราเท้าถ่ายนะกัดใต้น้ำเนาะครับ อันนี้ผมลากมุดใต้น้ำมาครับลองเบิ่งครับ โอ้สองตัวสวยๆเลยครับมองเดียวกันครับผม โอเคครับ โอ้ไม้นี่ปลาไหลแห้งกัดอีกแล้วครับ วัดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ตัวใหญ่ก็ครับ ปลาไหม โอ้อยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ครับ กัดบ่แห้งเลยครับ เพราะมันหลากมากมันจุบค่อยๆโอ้ตัวใหญ่ โอ้โห เกือบโลทั้งนั้นเลยครับมึงนี่โอ้ยแมงลิ้นหมามันก็โหดแต่ว่ามันจุบแล้วผมก็ส่งสายเลยครับ แล้วก็จังเปิดกล้องครับ เพราะว่าท่านเปิดกล้องเห็นตอนมันกัดก็คือยังมันบ่กัดนี่ครับ มันเหลียวบ่เห็นนะครับ กัดใต้น้ำเป็นสินะครับบ่ค่อยเล่าใจครับ โอ้ยสวยครับตัวนี้โอเคครับผม กัดแล้วครับลากสายไปแล้ว รถมากครับ โอเคเหมือนแล้ว1 2อุ้ย เรียบร้อยครับ อุ้ยหลุด อุ้ยลงน้ำไปวะ อุ้ยท่านลงน้ำ ลุดเรียบร้อยเอาได้เสย วัดกับวัดพอถึงนะครับเพื่อน โอเคครับ แมงลิ้นหมานะครับ ลางแล้วครับหุ่นเห็นบอลบ่ เอาวัดเลยก็ได้ครับ เข้าไปในป่าหุ่นละ อุ้ย อยู่เนาะวันนี้ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นดินอยู่ครับ นั่งอยู่บ่ โอ้รถหลายพอดีมัน เออนี่อะไรเนาะ ป่ายังอยู่อยู่ครับ โทรศัพท์ไปก่อน จะตกน้ำ ปากยังติดอยู่ด้วยครับเดี๋ยวนี้ <laughs> เห็นบ่ขาวๆเห็นแต่หัว เรียบร้อย ผมส่งสายด่วนหมดครับ พอส่งไอ้ รถมาพอดีครับจังหวะรถมาพอดี กัด บ่เล่าใจครับเงียสด โอ้ย ปัวปัวปัวปลาปลาให้ จิ๊บค่อยๆแล้วก็ลากซ้ายไปที่นี่เอาขึ้นมาโอเคนะครับ โอเคครับผม แมงลิ้นหมานะครับ เต็มปากเต็มคำครับผมโอเคครับ ไปแล้วลากไปแล้ว สวนเลยนะครับพัน สวนเลยบัดที่นี่ โอ้เลียนย้อนสอน โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้โอ้ตัวนี้ โอ้ โหมันตัวน้อยโอ้โหตัวนี้ เรียบร้อยเฮ้า ไปยังหลักปลาชะโด โอ้ปลาชะโด โอ้โหโอ้ครับ โอ้ ผมร้อนตัวหน่อยนี่ที่เดียว กัดค่อยๆนึงครับ กัดตุ๊บค่อยๆแล้วก็ลากซ้ายไปโหลดกัดก็คือจัง บ่เหล่าใจครับ อึ๊บ เติมรวดเนาะอึ๊บ โอ้ตัวงามครับตัวนี้ โอ้มันนี่ก็ได้ตัวงามเหรอ <laughs> โอ้หนักอยู่เลยครับตัวนี้ โอ้แต้มสวยครับ โอ้แต้มนี่สวยครับโอเคครับผม แมงลิ้นหมาครับโอ้ยคุณกินลง โหลงคอเลยครับ โอเคครับผม กัดอีกแล้วครับกัดดีเดียว ไปแล้วครับ ไปหุ่นไปหุ่น วัดค่อยๆนะครับวันนี้ เอาไปไปไปลงไป โอเคครับจะวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวรถ3 คัน สิบวัดแห้งนะครับบัด หนึ่งสองอึ๊บโอ้วัดแห้งบ่ได้ครับปากสี มาธรรมดา เรียบร้อยครับ อาจจะลงข้อครับมาเลยอึ๊บ แต้มที่สองนะครับหมองนี้กัด3เทียแล้วกัดเทียหนึ่งมันค่ายครับ ค่ายแล้วมันโดดตกใจยังวู้เบิ่งคุณครับ เห็นไหมครับ อยู่ข้างในเลิกๆคุณ ผมมิดทุกตัวครับเงี้ยแมงลิ้นหมานะครับ มือนี้ผมใส่แต่แมงลิ้นหมาล้วนๆนะครับโอเคครับครับ ลอยรถเบิดจัง ลอยรถเบิด เป็นไรครับฟันเลย โอ้โหลอยเลยครับ นั่งทึ่งเลย ปลาไหลครับมึง มันสิขอนแล้วครับ ทางนั้นก็ไปว่าได้เขาเจ้าตันทางนี้เขาเจ้าก็ถมทาง ปลาขอนอยู่ โอเค แมงลิ้นหมาครับผม ปลาเลี้ยวครับผมก็ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ วันแล้ว นี่ อีก เฮ้ยลุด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  โอ้โหเรียบร้อย โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้เฮาก็มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่น้องเฮามาเบิ่งปลานะครับ ถังอินดี้เฮายังบ่ทันได้กลับมาเลยครับถังอินดี้เฮา ไปบ้านนอกอยู่ครับไปอุดรอยู่ เดี๋ยวก็กลับมามื้อแลงนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ถังสีน้ำเงินนี่ไปก่อนนะครับเฮามาเบิ่งปลาเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับเฮา ใส่แต่แมงลิ้นหมานะครับเหยื่อสดล้วนๆนะครับ โอ้ได้บ่หลายปานใดครับย้อนว่า ผมมัวแต่ไปนั่งจอบปลาครับ นั่งจอบปลาไปเครื่องมือครับ <laughs> โอ้ยก็ได้หลายดีครับไอ้แมงลิ้นหมานะครับ แต่เดี๋ยวมานับกัน หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13ได้13ตัวนะครับสำหรับแมงลิ้นหมาเงี้ยแมงลิ้นหมาเฮามื้อนี้ถือว่าดีถือว่าเด็ดอยู่นะครับ ใส่ได้อยู่ครับกินอยู่ครับแมงลิ้นหมาแต่มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องอันนี้มีแต่ตัวอ้วนครับ มีแต่ตัวใหญ่ครับ ใหญ่4ตัวนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้นะครับผมสิบ่ค่อยได้ถ่ายเด้อพี่น้องญ้อนว่า มัน มากัดช่วงแลงครับ ไปฟ้าวแต่ไป ยืนจอบปลาอยู่ครับ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาไปตีนะครับแต่ได้ประมาณนี้นะครับผมมีเวลาตีเบิดมื้อก็สิได้20อัพอยู่นะครับ วันนี้ผมกลับไปเห็นปลานิ่นขึ้นนะครับลอยวันนี้ ไปจอบครับ ไปนั่งจอบเบิดมื้อเลยบ่ได้ตีปลานะครับ ก็เลยได้อยู่ส่ำนี้แหละครับก็ถือว่าหมานนะครับสำหรับแมงลิ้นหมาเอาไปใส่ได้นะครับ สำหรับ ผู้ใดที่เข้ามา รับชมคลิปของผมนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ กดกระดิ่งนำไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอลาไปครับปลาค่อนะครับ ส่ำนี้ละ โอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ โทนอ้วนนะพี่น้อง เกือบโลนะครับเกือบโล 3-4 ตัวครับโอเค